สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนเอวยางยืดนะคะ เป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะ 45 โล
ค่ะ
ราคา 4,500 บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการ 100 ถึง 120 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการ 37 บาทค่ะ
คร่าวๆค้ร่าวๆที่37
ใช่แล ว
บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ลูกค้าจ๋าขอส่งท้ายด้วยกางเก
ยังไง
งที่แบบว่าไม่ต้องห่วง ลูกค้าจ๋าจะไซส์ S ไซส์ M ไซส์
ไม่ต้องห่วง
L สามารถใส่ด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นเอวยางยืดจ้า
พูดง่ายๆคือเป็นงาน free size
ใช่ค่ะ
เป็น free size เลยใส่ด้วยกันได้หลายไซส์กันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะสุดคุ้มมากซื้อตัวเดียวพี่นางค่ะใส่ได้ทั้งคุณแม่คุณลูกเลย
จ้า ค่ะ ค่ะ แมนแล้วค่ะ
หนูว่านะเพราะว่าเป็นเอวยางยืดนะคะลูกค้าค่ะเหมือนไซส์ S M ใส่ด้วยกันได้นะคะ
ได้ค่ะ
M L ใส่ด้วยกันได้นะคะ L X L ใส่ด้วยกันได้ประมาณนี้นะคะ
ได้ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องทรงขาอาจจะใหญ่นิดนึงลูกค้าจ๋าเพราะเขาเป็นงาน
ค่ะ
US นะคะทรงขาเขาอาจจะอยู่ถ้าเรียกเป็นไซส์ก็น่าจะประมาณไซส์
ใช่แล้ว
L ไหมอ่ะ
ประมาณการ
ใช่นะคะ แต่ว่าเอวเรียกว่า free size ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะใช่แล้วค่ะอย่างตัวนี้
ค่ะ
S ก็ได้นะพี่นาง
จ้ะ
M ก็ได้นะ
ค่ะ L
L ก็ได้นะลูกค้าค่ะได้ 3ไซส์
โอ้โห อ่ะ
ได้3ไซส์เลยเด้อนะคะไม่ต้องไปนั่งวัดไซส์อีกนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าและที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวด้วย
อะไรนะคะพี่นาง
ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ 45 โล 4,500 บาทจ้า
อันนี้ขาจำด้วย
ป๊าด
ขาจำด้วยนะคะเอวยางยืดด้วยแล้วก็มีเชือกด้วยแล้วก็ฮอลิเตอร์ด้วย
ค่ะ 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 ป๊าด
เป็นแบรนด์ด้วยเป็นแบรนด์ด้วยนะคะ
วี อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดสีสนิมสียีนฟอกนะคะ
ค่ะ
มีคลาเขามาหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ชอบตรงที่เขาเป็นเอวยางยืดนะคะ
ค่ะมาให้เลย ใช่แล้วนะจ๊ะไม่ต้องไปนั่งวัดไซส์นะคะลูกค้าขาตอนนี้
จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าขาจะจำไม่จำเนาะอันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
จ้า
ว่าจะจำกี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่เน้นที่เอวยางยืด
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอวยางยืดนะที่นี้ไม่ใช่เอวยางเสียยางตายนะคือเขาอ่ะสามารถยืดได้ตามเอว
ค่ะ
หรือว่าได้ตามสะโพกได้ตาม
สรีระ
ของเราเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็อาจจะมีเจอบ้างนะคะ
นะคะ
เอวยังเสียยางตายนะคะก็อาจมีเจอเนาะเพราะว่าเป็นมือสองคัดเกรด
ยังไง อาจมีบ้าง ค่ะ
A นะคะเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ
ค่ะ
5-15% นะคะ
ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะเอวยังเสียยังตายมีเจออย่างที่แจ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ CF ได้เลย
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าสวยไหม
ยังไงอุ้ยน่าร
สวยัไหมลูกค้าเหมือนเขาเรียกทรงอะไรนะ
ก น่ารักดูป้อมๆดิ
ดูป๊อป ขาได้พอดีเลย
น่ารักดูป้อมๆดิ
คนอื่นอาจจะเป็นขาประมาณแบบ7 ส่วน
3 ส่วน
8 ส่วนอะไรอย่างนี้
5 ส่วน
แต่ของนางนะเป็นขายาวนะคะ
ยังไง พอดีเป๊ะนะคะลูกค้าค่ะ
พอดีเป๊ะนะคะอุ้ยชอบตรงเอวค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
จะหุ่นไหนจะไซส์ไหนนะคะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันได้
ได้หมดนะคะ
ชอบที่เอวค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบตรงนี้แหละ ลูกค้าจ๋าและก็คุณภาพเกรด A
ใช่แล้วค่ะ
ต้นทุน 37 บาทเท่านั้นจ้า
37 บาทยั่วๆเราไปขายเท่าไหร่ดีคะพี่นางคะ
ค่ะ ขายไปเร็วๆเหรอคะ 100ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
80 ก็ได้ค่ะ
ได้ตัวละ99ไหมคะพี่นางน่ารักน่ารักเนาะ
ก็ได้ น่ารักน่ารัก
99 ทุกตัว 99 ทุกตัว
อ่ะ ใช่แล้ว
หรือบางตัวที่เป็นแบรนด์แล้วเป็นทรงที่กำลังฮิตอะไรประมาณนี้นะคะก็ขาย199ก็ได้
ค่ะ จ้ะ ได้
159ได้นะคะลูกค้าค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดที่ลูกค้าจะนำไปขายด้วยนะคะ
ได้ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราประมาณการต้นทุนที่
จะ
37 บาท
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าขายไปไวค่ะเหมือนที่แจ้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
8999 นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะ เราคัดแยกออกมานะคะ
หรือ
ลูกค้าจ๋าบางตัว เป็นทรงแบบว่าที่เขากำลังฮิตหน่อยหรือเป็นแบรนด์หน่อย
ค่ะ แฟชั่นหน่อยแบรนด์หน่อย
ลูกค้าใช่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถคือทำราคาได้นะคะ อาจจะหลักร้อยขึ้นหรือ200ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะคือทำราคาให้หลากหลายนะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าในหนึ่งกระสอบนี้คือเราต้องไปคัดแยกเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบ ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้ประมาณ 2-3 ราคาเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางตัวที่กำลังฮิตบางตัวที่เป็นแบรนด์นะคะบางตัวอาจจะไม่ค่อยนิยมอะไรอย่างนี้นะคะก็ตามราคา
ค่ะ ค่ะ จ้ะ อ่ะ
เลยทำหลายๆราคานะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วอุ้ยได้แล้วสีเข้มด้วยอุ้ยตัวนี้ได้
อุ้ยน่ารัก พอดีเลยตะมุตะมีป้อม
ลูกค้า ตะมุ <laughs> ได้แล้วลูกค้าจ๋าเหมือนจะไซส์
ค่ะ
S นะ แต่ก็ยืดได้นะคะ ลูกค้าจ๋า
เป็นแนวยางยืด
แล้วก็อันนี้เหมือนทรงขากระบอกเล็กด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นขาจ้ำด้วยนะคะ
แต่หนูว่าใส่สบายนะ
ใส่สบายค่ะ
เวลานั่งเวลาลุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะใส่สบายนะคะลูกค้าค่ะ
แมน ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงแบบว่าซิปจะไหลซิปจะแตกกระดุมจะหลุดอะไรอย่างนี้เนาะเพราะเขาเป็นเอวยางยืดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าใส่สบายด้วย
แมนค่ะ
เหมาะกับผู้หญิงมีพุงแบบเราลูกค้าจ๋า
เอา เอาขึ้นเป็นยังไง
เหมาะกับผู้หญิงมีพุงแบบเรานะลูกค้าจ๋าเพราะว่าใส่สบาย
จะได้ไม่อึดอัดนะคะลูกค้าค่ะใส่สบายมากตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ แล้ว ใช่แล้วนะลูกค้ายิ่งบางโรงงานนะโรงงานไหนที่เขาให้ใส่กางเกงยีนนะลูกค้าจ๋าบอกได้คำเดียวหมวดนี้แนะนำหมวดนี้เลยสุดคุ้มมากนะคะเป็นเอวยางยืดด้วยอ่ะสวยอ่ะ
ค่ะ ว่า สุดคุ้มสุดคุ้มมากนะคะลูกค้าค่ะ เนาะใส่สบายอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบตรงที่ใส่สบายไม่ต้องไปนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องไปนั่งอึดอัดนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ แมนค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เนื้อผ้ายีนเขาคือไม่ใช่ยีนแบบแข็งๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ยีนแบบที่หนาตึกนะคะ ลูกค้าจะเป็นเนื้อยีนที่
ค่ะ
ยีนที่ละมุนอ่ะยีนที่แบบใส่สบาย
เป็นเดนิมเป็นนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอุ้ยตัวนี้น่ารัก
ใช่นะคะลูกค้าจ๋า เป็นเนื้อยีนที่ดูแบบบางๆ ใส่แล้วพอดีใส่แล้วไม่หนาเถอะทะนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
วิสวยได้นั่นนะ
สวยเหมือนกางเกงกระโปรงเลยอ่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ทรงน่ารักมากเลยนะคะ
แล้วใช่แล้วแล้วก็สีเขาจะอยู่แบบเป็นสียีนเนาะเป็นสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะค้ามาให้เลยลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะเป็นอีกหมวดที่แนะนำเคยขายหรือว่ายังไม่เคยขายนะคะแนะนำหมวดนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ จ้ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
สบายอะไม่ต้องวัดไซส์ลูกค้าค่ะ
จริงค่ะลูกค้าจ๋า
แล้วงานยีนคือขายได้ตลอดนะไม่มีเอานะคะลูกค้าค่ะขายได้ทั้งปีขายได้ตลอดขายได้ทุกหน้านะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะใส่เล่นลำลองใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ทำงานนะคะ คือได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งเนาะว่าบางโรงงานเขาให้ใส่กางเกงยีนอะเหมาะมากค่ะสาวๆโรง่งานชอบมากเพราะว่าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายแล้วก็เป็นเอวยางยืดด้วยนะคะ
ค่ะ ใช ใส่แล้วใส่แล้วนะคะสบายตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ใส่สบายสบายนะคะ
จริงค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้ม37 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า37
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ยัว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 จะอุ๊ย
อุ๊ยอะไรคะ
อุ๊ยขโมยขโมยของเขา เห็นเป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่นเป็นจ้ำขาจ้ำนะคะเป็นขาจ้ำนะคะมีเชือกผูกนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยเป็นผ้าที่ใส่สบายน่ารักน่ารัก
อะไรคะ อ๋อเป็นจำ จ้ะ เอาขึ้นน่ารักแท้ น่ารักน่ารักมีมา
นะคะ
แต่ว่าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคละเคล้ามานะคะมีทั้งแบบแบรนด์ที่เรารู้จักแล้วก็แบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะมีคละมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ แต่คุ้มตรงที่ต้นทุน37 บาท
จ้ะ
37 บาทเท่านั้นเองได้เนื้อผ้ายีนสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะอย่างที่แจ้งเลยไปทำราคาได้หลากหลายมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะต้นทุนเขาเพียงแค่37 บาทเท่านั้นต่อตัวนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวด้วย
อุ๊ย รีบเลย
รีบเลย
รีบรีบกันเลยนะคะลูกค้าค่ะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะอุ๊
ใช่
ย
ค่ะลูกค้าจ๋า
พี่นายทำไมสีเข้มจุง
อุ้ยสีเข้มสวย
เหมาะกับพี่นางมากเลยตัวเนี้ย
เพราะว่าขาได้
ปอมปอม ปอมปอม
แกงกันแล้วหนึ่ง ขาได้นะ
ลูกค้าบอกภาษาไทยกดหนึ่งปอมปอม
กดหนึ่ง ปอ
ลูกค้า
ตะมูตะมีน่ารักเตี้ยๆตันๆได้ไม่ใช่
ค่ะ
อุ้ยอันนี้สวย
พูดเองนะ
ลูกค้าอันนี้ไม่ได้เปื้อนหรือไม่ได้สกปรกนะเขาเป็น
ค่ะ
โทนนี้
ค่ะ
เขาเป็นโทนสีนี้
อุ้ยสวยนะเป็นสีฟอกยีนฟอกนะคะ
สวยนะ ใช่แล้ว เนี่ย
สวยเลย
สวยนะขาจ้ำด้วยลูกค้าป้าชอบอะขาจ้ำอ่ะ
สวยเลย
กล้วยค่ะ
ยังไง
คนละตัวพี่จะไปแล้ว
คนละตัวสองตัวแบบ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่ไปได้ไหม
ยังไม่ไป
ยังสวยอยู่เลย
ก็ได้เดี๋ยวพี่ ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปรอ
พี่นางจะไปก่อนหล่อด้วย
เดี๋ยวพี่ไปรอนะคะ
อ่ะนี่เลยนะคะก็ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆ
ใช่แล้วนะอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการให้ดูคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าแบบว่าไปลุ้นกันต่ออีกทีเนาะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงยีนเอวยางยืดนะคะเป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 4,500 บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 100 ถึง 120 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 37 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line โทรเข้ามาสอบถาม IG หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ